สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Slime Rancher สอง นะครับกับผมเปรมกับรายการลงไปเล่นเกมนะครับ มาจากความเดิมตอนที่แล้วผมก็โอ้โหจำไม่ได้แล้วว่ะผมไม่ได้ลงมาสักพักนึงอะ ขาดช่วงขาดตอนไปนานพอสมควร มา แล้วก็มาต่อกันดีกว่าทุกคน ช่วงนี้
ไอ้เหี้ยนั่นก็มวยกูเล่นไอ้เหี้ย
ผมรู้สึกว่า
เดียวไอ้ชั่ว
รู้สึกว่ารู้สึกว่า เราจะขาดแคลนอาหารอย่างมากเลย
เออตอนนั้นคนเดียว
งั้นวันนี้เราจะไปตามหาอาหารให้น้องๆกินกันนะครับทุกคนลุย
คุยไอ้เหี้ย
Let's go
มาตอนนี้เลยเป็นไง
ไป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  บางตัวหาของกินให้น้องยากด้วย เอ่ม เอ่มอันนี้ก่อนเลย
ทำเล่นแล้วกัน เพราะว่า
อันนี้ ในฟาร์มเราไม่ไม่มีตัวไหนกินอันเนี้ยเราก็เอาไปเผาให้น้องสลามไฟกินได้ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
เยี่ยมไอ้เหี้ยมันเหี้ยมันก็จะแข่ง
นี่ เอาตัวพื้นฐานก่อนเอาตัวพื้นฐานก่อน ตัวของกินยากๆอย่าเพิ่ง
เข้าไม่ได้นะมันติดอยู่รอบ
เอ่ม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  เอ่มแครอทหายไปไหนหมด ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนดูซิ เอ่ม ดูไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่เลยว่ะทุกคน เราจะกลับมือเปล่าไม่ได้ทุกคน ลุย ไหนไหนไหนดูซิ เอ่ม อ่ะนี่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 
ตัดได้จริง
นิดหน่อยเราไม่ปล่อยผ่านครับทุกคน เก็บหมด โอ้โหเกลี้ยงเลยตรงนี้ ข้างบนนี้อืม นี่
แต่พี่ว่าถ้าพี่ตัดอะพี่จะกลายเป็นคู่กับกูนะไอ้เหี้ยมันลูกชิ้น
อ่า
คู่แข่งกู
หมดแล้วอ่ะไม่มีแล้วอ่ะทุกคน เนี่ยเฮ้ยใครบอกไม่มีโอ้โหเต็มหมด เห็นเห็นเอาไปนี่ ไหนดูซินี่ไง ไหนไหนไหน เราต้องเอาทุกอย่างเท่าที่มี เอาไป นี่ไง มีอีกไหมมีอีกไหม ไหนเอ่ย เฮ้ยเอาไป ไหนวะ อืม อืมนี่โอเคเต็มละ แครอทแครอท แครอทโอเค เอาไป อืม ดูไม่ค่อยมีอะไรให้เก็บแล้วทุกคนงั้นเรา เจอกันที่บ้านลุย ถึงแล้วมาไหนดูซิ ลืมไปหมดแล้วว่าตัวไหนกินอะไรบ้างไหนดูหน่อย อืม
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
กระต่ายกินนี่อันนี้เราเราจะ โอเค พอรู้คร่าวๆแล้ว โอเค ไป อันนี้ กินไปก่อน แค่นี้ก่อน
ไม่ต้องแสดงว่าเด็ดเด็ดออน
ไอ้ตรงนี้กินเนื้อ
เขาถาม
อันนี้ไม่มีสลามตัวไหนเรากินได้ แล้วก็ใส่ให้น้องไฟไป ตุ้ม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 โอ้ย โอ้ย อยู่ได้ชาร์จกว่า ไหนดูสิ โอ้ย เจ็บ ฟืบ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  นี่ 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 นี่นะ นี่นะ ครั้งที่แล้วเรามีแค่สี่ตัวใช่ไหม เราไม่ได้มีหายไปไหนใช่ไหม คงไม่ได้หายไปไหนเนาะ ก็จำไม่ได้แล้วอะ ไป ดึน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 ไหนดูซิ อะไรราคาขึ้นราคาลงบ้าง โอ้ย ฟอดน้ำราคาลง ฟอดไฟ โอ้โห ฟอดไฟราคาลง
เฮ้ยมันอยู่
ลงแบบลงจ้าดเลยอะ
รอทันเดี๋ยวรอทันเดี๋ยวรอ
อ่ะ อันนี้ อันนี้ของพวกกินเนื้อ นี่ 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 โอเค ทิ้งไปลูกเจี๊ยบ
โอเค
ตุ้ม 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 โอเค
ไม่มันจะวางแล้ว
กิน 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 เอากิน กิน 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 กิน
วาง
ไหน ไหนดูซิ เรามี ฮึม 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 เรายังไม่มีอาหารให้น้องคนนี้เลย แต่น้องคนนี้กินแครอทได้ กินไป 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 ไม่เรียกกินไม่เอาตาย นี่
หัวมันก็ไม่ตาย
นี่ น้องๆมีความสุขแฮปปี้
เราวิ่งไปที่
โอเค เรียบร้อย ดูดมา เราจะไม่เอาชีวิตเราเข้าไปเสี่ยงข้างในนะครับ ทุกคน เสี่ยงชีวิตมากข้างในนั้น เก็บ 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 โอเค ขาย
ช่วงนี้
let's go ช่วงนี้ต้องการตังในการ สร้างนู่นสร้างนี่ ตึ๊ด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  โอเค โอ้โห อิ่มอิ่มเลย
แล้วหน้าวางของการวาง
อิ่มอิ่มเลย ราคาไอ้นี่ขึ้นพอดี ไหน แล้วพวกเองล่ะ ไปถึงไหนแล้ว ไหนดูสิ เก็บมาให้หมด แล้วตรงนี้ล่ะ โอ้ ดูดี ดูดีใช้ได้ ทำไมไม่พอใจ ไก่ก็ยังมีเหลือนะ ทำไมยังดูทำหน้าหิวกันอยู่ เอาไป ไม่กินกันแล้วใช่ไหม งั้นให้กองข้างๆ กิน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  โอเค โอเค ก็ยังกินกันได้อยู่ ไปไป อืม ขอไปขายหน่อยแล้วกัน
ไม่มี
เพื่อ สร้างความสุนทรียภาพให้กับชีวิตเรา ให้เราไม่จนกันเกินไป นี่ โอเคครบ ผมว่าผมจะเปิดไอ้นี่ใหม่นะทุกคน เปิดไอ้พื้นที่บ้านใหม่ ผมอยากได้พื้นที่ในการเพาะปลูกอะทุกคน เพาะปลูก ดึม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  โอเค โอ้ยลุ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 ยโอ้ย เรียกผมว่าสุลต่าน ไป สร้างที่ใหม่เลย ผมรู้สึกว่าผมไม่มีพื้นที่ในการสร้างอาหาร
โอ้ย
อืม อืม พื้นที่นี้น่าจะใช้ได้ ไป ไหนดูสิ โอ้ย สวยงามอลังช้าง พื้นที่นี้แหละ ที่เราจะใช้กันเพาะปลูกกัน แต่ก่อนอื่นก่อนใดอะ ตังค์เราพอหรือเปล่า ยังพออยู่นะ ยังพออยู่ทุกคน โอเค เอาก่อนละอย่างแรก ไป ตังค์ไม่หมดเราไม่เลิก อื้อหือ มีไหม มีไหม
มันจะเมาเลย
อื้อหือ จนละ จนละ
ต้องใส่ ต้องใส่
ผมกลายเป็นไอ้จนเหมือนเดิมละ ไม่มีตังค์ละ
ใช่
ตังค์สองพันกว่าๆเหลือร้อยสิบแปดบาท โอ้โหย อยู่อะซาบะทะสุดๆเลยอะ อยู่ได้ ชีวิตช่วงนี้อยู่ได้สุดๆก็สองวันนะอะ ร้อยสิบแปดบาทเนี่ย เอา สุดๆเลย ให้สุดๆเลย ไป ภารกิจต่อไปนะครับทุกคน เราจะตามหา อาหารให้น้องๆไปกินกัน ไป ลุย เราจะตามหาพืชพันธุ์มาปลูก เอ่อ ไอ ไออะไรวะ เบอร์คิวเบอร์รี่อะ ผม ผมยังหาไม่เจอด้วยซ้ำอะ
เจอเราที่เจอ
แต่ผมไม่ได้โกหกนะ ผมเคยเจอมันอยู่แถวๆนี้จริงๆ แต่ผมแค่มันยังหาไม่ค่อยเจอ อืม เอ่อ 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 อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย อะไร อะไรอะ อือหือ ไม่รอดพ้นสายตา ตึ้น
แปลกละไอ้เหี้ยมันอะไร
สายตาอันเฉียบคมของผมอะ โถ อะไรไม่เกี่ยวเราจะไม่ยุ่ง เราจะเก็บพื้นที่ไว้ใส่ของ อืม ไม่มีคลิปเบอร์รี่จริงเหรอ ไม่เป็นไร เราไปพื้นที่ใหม่ในการหาของดีกว่า Let's go ไปทางไหนวะ ทางนี้ ดื้อดึน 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 ลุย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  Let's go Let's go โดดไป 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 วิ่ง run อ่าโอเคเราก็ถึงพื้นที่ละ สามสองหนึ่งลุยโอเค มาละ ไปเลยทุกคน let's go อืมมันจะมีผลไม้อะไรที่แปลกๆหายากบ้างไหม อืมอืม
ไว้มาเล่นไหนจำเรา
อะไรที่เราหาได้จากแถวหน้าบ้านเราเราจะไม่เอาไปนะทุกคน เพราะมันหาได้อยู่แล้วจะเอาไปทำไมจริงไหม ไป ตึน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  ไหนเอ่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง โอ้โห
บอลด้อมมันยืนยิงแล้วมันแปะ
ของเดิมๆทั้งนั้น ไม่มีอะไรแปลกใหม่เลย เฮ้ย ดีจ้าเฮ้ยอันนี้แปลกใหม่ อันนี้แปลกใหม่นะจ๊ะทุกคน โอเคเราได้ผลไม้ใหม่หนึ่งอย่างละ มีบ่วะ โอเคเอ้ยโอเคว่าละดีเสียงแปลกๆไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว วู้ฮู้ ไปโอเค เราจะไม่ยุ่งไม่เกี่ยว ตรงนี้มันต้องใช้บูมสลาม พลัดบูมสลามซึ่งเราไม่มี เราเจอแหละบูมสลามแต่เรายังไม่ได้เก็บมาเลี้ยงซ้ำ เอาไว้ก่อนแล้วกันแครอทมีอยู่แล้ว heartbeat มีแล้ว มีอะไรที่เรายังไม่มีอีกไหม ลองโอ้ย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  อันตรายจริง heartbeat ไม่เอาอ่ะมีแล้ว heartbeat อืมฮึ ยังไงดีนะทุกคน อืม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  อุ้ย อุ้ยมันช่างหน้าล่อตาล่อใจอี อันนี้คืออะไรอ่ะมันคืออะไรรูปปั้นเหรอ มันคืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกัน แต่มันล่อตาล่อใจผมจริงทุกคนขอก่อนแล้วกัน ไม่ไหวแล้วขอเก็บแร่ มันอดใจไม่ไหวในการเก็บแร่ มันต้องเก็บ ของเงี้ยทุกคนเฮ้ย นั่น อ่าไม่ใช่ ผมก็นึกว่าไอ ไอคิวอะไรสักอย่างคิวเบอรี่ เฮ้ยอะไร เฮ้ยดูดิ มันถือด้วยคน น่ารักจัด ไปต่อ เรายังไม่เจออะไรที่น่าสนใจ อืม ไปไม่ได้ แล้วไม่มีเจ็ตแพ็ค อ่าฮะ แถวนี้ก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย ไปลุย ฮึบโอเค แถวนี้มีอะไรน่าสนใจไหม เราไปบุกที่ใหม่เลยดีกว่าทุกคน อืม ไหนดูสิ แถวนี้น่าจะมีของดีให้เราบ้างอะ ผมว่านะ ตึ๊ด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 มาแล้ว มีอะไรปะ มีบูมซามอ่ะเก็บบูมซามไปหน่อยก็ได้ นี่ขนาดว่าจะไม่เก็บอย่างอื่นนอกจากไอ้ ผลไม้นะ อืม ได้มาเกินสองอย่าง ไหนดูซิ ไปทางไหนต่อ ทางนี้ ลุย ตอนนี้ทานน่าจะยังไม่ออก อืม มันดูไม่มีอะไรเลยอะ มันดูไม่มีอะไรเลยจริงนะ เอิ่ม โดด โอเค ยังรอดอยู่ โดด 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 โอเค ก็ยังรอดได้อยู่ ไหนดูสิ โอ้ ของดี ของดี อุ้ย แต่ตรงนู้นน่าจะดีกว่า โอ้ย ลืม ลืม ลืมดูมานะ เกือบแล้วไงทุกคน ท็อปชาร์จ สาม สอง หนึ่ง โดด ไม่ถึง โอ้โห วิ่งไกลเชียว โอเค ยังได้อยู่ ขุดเลย เฮ้ยเชีย โอเค ไหนดูสิ มันมีอย่างอื่นที่น่าสนใจไหม ไว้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  เฮ้ยโหเว้ย ดุร้ายจริงๆ เฮ้ยชิบ ทำไมรอบแรกเราวิ่งถึงวะ เฮ้ย แปลกๆ ไหนเอาใหม่ ผมไม่เชื่อหรอก
นี่เราได้รามไหนเนี่ย เออ
นี่ไง เฮ้ย ถึงถึงถึงอยู่ โอเค เกือบ โอ้
รามเดียวเลย
เจอน้องตัวนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาให้อาหาร ฮึบ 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 โอเค มาถึงละ ไหนดูสิ ตั้งเมื่อกี้ผมไปสนใจตั้งตัวไอ้ตั้งเมื่อกี้อยู่ ตรงนั้นเราไม่ถึงเราก็จะไม่ไปเอา แล้วตรงนี้ล่ะมันมีอะไร เฮ้ย ทางแยกเหรอ ไม่ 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 ไม่ใช่นี่หว่า ไหนดูสิ ทำลึกเชียว ฮึบ ออกมาเรียบร้อย ของดี ของดีไหม โอ้ย นี่ไง ไม่เจอต้นนะ แต่เจอเป็นอยู่ในไห เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ อืมหืม โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยดี เราไม่มีอะไรละ กลับบ้านได้ กลับบ้านได้ครับทุกคน ตรงนี้มันจะมีอะไรดีๆให้เราไหม ว้าย เจอพวกดุร้ายดุร้าย ไอ้ ไอ้พวกดุร้าย อย่านะ อันนี้มีอะไร อ๋อ บีบรถธรรมดา ไม่มีอะไร อย่านะ โอเค ไปละ ใบ เฮ้ย อันนี้มัน ไอเนี้ยผมอยากได้ที่ปลูกอะ แต่มันยังไม่โตเลยอะ อืม
มันส่งของมาคู่กันเหรอ
เอาไว้ก่อนแล้วกัน เพราะเราก็ของเต็มแล้วด้วย กลับบ้าน กลับบ้าน go to home
เอาเขาเลย
let's go ไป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  โอเค มา กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ วิ่ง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 
แม่ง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 
ผมเอาสลามมา ผมยังไม่รู้เลยผมจะเอาตังค์ไหนไปสร้างกรงทำสลามให้มัน ให้มันอยู่ไอ้บูมสลามเนี่ย ว้าย เกือบตก ไปไปไป ให้ดูสิ อ่าอ่า ไปทางไหนวะ นี่
มาอย่างนี้รู้จักเลย
โอเค ถูกทางแล้ว ถูกทาง ไหนดูสิ โอ้โห
ประตูปิดที่แล้ว
ถึงที่แล้ว โอเค ในเมื่อถึงที่เราก็ทำการเพาะปลูก ไม่ทำไมนี่มันโตช้าจังวะ โตช้าช้า ไป เพาะปลูกเพาะปลูก ไอเม็ดสีดำๆนี่ตัวอะไรชอบอะ เอาน้องมนุษย์ก้างกาว
สลิงว่าสลิงเหรอ มา
อืม อือฮึ ไอเม็ดสีดำๆนี่ดูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เลย เพราะมีตัวชอบแค่ตัวเดียว แล้วกินได้แค่ตัวเดียวก็คือ น้องก้างกาว อ่าฮะ เอาวันนี้ไปก่อนเลย
มอนมอนต้องแบบมอนต้องแบบใช้
เฮ้ยชึบ โอเค อืม แล้วก็ เฮ้ยชึบ โอเค
แต่มาแล้วมันไม่ใช้มัน
เราได้จับน้องมนุษย์ก้างกาวมาบ้างไหมเนี่ย น้องก้างกาว เหมือนจะไม่ได้จับมานะ เท่าที่จำได้นะ จำไม่ได้ละ เท่าที่จำได้ก็คือจำไม่ได้ละ เดี๋ยวดูสิ วิ่ง
ลองคน
ไหน เฮ้ย จับมาอยู่ เอ้ย ใครบอกไม่จับ งั้นก็ ผสมหลอมรวมไปเลย อ่ะ กิน เอา กิน กินแล้วหลอมรวมกันเองซะ จงเติบโต โอเค มันเริ่มหลอมรวมกันแล้วทุกคน อ่า อันนี้ก็ เอาไป โอเค อ่า อันนี้ก็ เอ้ย ผิดตัว เอาไป อืม โอเค ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ ใจเย็นๆ ทุกคนใจเย็น อยู่ในความสงบ เดี๋ยวหามาให้ โอเค ฮึบอุ้ยโตพอดีเลย เก็บเกี่ยว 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 ฮึบโอเค เดี๋ยวนะไอ้พวกนี้มันชอบกินอะไรนะ มีใครชอบกิน heartbeet บ้างไหม อันนี้ชอบกิน อันนี้ก็แค่กินได้ งั้นเราเอาไปตัว เอาไปให้ตัวชอบกินดีกว่า กิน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  โอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น
โยนออกมาใส่กูแล้วกูหน้าตายไอ้เหี้ย
กระเด็นกระดอน นี่นะนี่นะ กินซะ
โยนหอกไม่ได้
ชอบก็กิน เอ้า เรียบร้อย อิ่มอร่อยกันทุกเวลา เซเว่นอีเลฟเว่น อุ้ย อันนี้มีหลง ฮึบ ยิงเข้าไป โอเค โอเค เรียบร้อยทุกคน ภารกิจเสร็จสิ้น เราเดี๋ยวผมไหนๆก็ เดี๋ยวก่อน เก็บก่อน ลืมเลย ของเต็มละ ในกล่องก้างกาว ราคาเท่าไหร่ ยี่สิบสี่บาท อี แล้วก็เอาอันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ย ไปเก็บซะ ตึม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  ไหนดูสิ ผมอยากได้ jetpack มากเลย jetpack ใช้ เงินสี่ร้อยกับ อันนี้เรามี มีแล้วแต่เรายังไม่ได้ผลิต รอก่อน รอก่อน อีกไม่นาน อีกไม่นาน รอก่อน รอก่อน ตอนนี้จน ตอนนี้บ้านจน อืม ก็ดูออกมาดีใช้ได้ โอเค งั้นวันนี้ผมว่าผมจะกล่าวปิดคลิปเอาไว้แค่นี้แหละครับทุกคน สำหรับวันนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาชมหรือเข้ามาติดตามก็ยินดีต้อนรับกับ ช่องผมนะ เป็นช่องใหม่ๆ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ค่ได้นะครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ